ม แนะนำตัวก่อนนะฮะ พี่ชื่อ ผิดพี่เสือต่างหาก <laughs> ล้อเล่นครับพี่เสือคงไม่เตี้ยขนาดนี้นะฮะ พี่ชื่อพี่ Bright นะครับผมนะฮะก็ อะไรนะฮะ โอ้ขอบคุณครับที่กรี๊ดให้ไม่ได้กรี๊ดไล่นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพลงเมื่อกี้นะฮะชื่อเพลงว่า วาระสุดท้าย นะครับ ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของพี่เองนะครับผมก็ใครชื่นชอบก็ไปหาฟังกันได้นะ เหนื่อยหรือยัง ร้อนไหม ไม่ร้อนเพลงต่อไปพร้อมหรือยัง เพลงต่อไป คนใต้แท้ๆไม่มีที่ไม่รู้จักสำหรับเพลงนี้นะฮะทุกคนต้องรู้จัก นะฮะ ขอร้องเพลงใต้หน่อยวันนี้ นะ